ท่านสาธุชนที่รักทั้งหลาย วันธรรมโสนะเป็นวันฟังธรรม หาแสวงหาที่พึ่ง ให้แก่ตนเองเป็นประโยชน์สารประจำจิตประจำใจของท่าน ทั้งโยมหญิงโยมชายทุกคน แต่เป็นที่น่าเสียดายเสียใจ ฝรั่งมังค่าทั้งแม่ชีฝรั่ง ทั้งคริสต์คาทอลิก เขาไปไหนเขาก็แสวงหาธรรมะ ประจำจิตเพื่อหาที่พึ่งทางใจ แต่เสียใจด้วยคนไทยไปหาแต่บุญ เข้าวัดไปหาบุญไม่ไปหาธรรมะ มีมากมายเหลือเกิน เป็นที่น่าเสียดาย